สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า WWE ทู เค สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเกมมวยปล้ำที่ดีที่สุดในมือถือณตอนนี้แล้วนั่นเองนะครับ ในเกมนี้จะมีซูเปอร์สตาร์จากทาง Raw แล้วก็ SmackDown นะครับ มีตัวละครดังๆ มากมายณตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นแล้วทั้ง Android และ iOS เลยนั่นเองนะผู้ชมครับ เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกรูปแบบการเล่นในเกมนี้กัน โอเคครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับก็เป็น WWE นั่นเองนะครับ ก็น่าจะเป็นเกมมือถือมวยปล้ำที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับผมก็นี่ครับมาแล้วนะครับผมมาครับผม เดี๋ยวลองเล่นกันดูนะครับ นี่ครับ นี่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 ท่านผู้ชมครับผม มา คือเกมนี้เราสามารถบังคับตัวละครได้แบบจริงจังเลยนะนี่ สามสาม สามไปสามไป มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มา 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 นี่ครับ มา นี่แน่มา รอสามกดเลยไหมกดเลยไหม รอสามก่อน สามก่อน นี่แน่ ดูอ่าตัวหลอด เอช พี ด้านขวาบนด้วยนะครับ นี่สามไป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  ไม่ต้องกงไม่ต้องกดมาแล้วนะครับนะเดินเช็คก่อนเดินเช็คก่อน ขึ้นมา ขึ้นมาโดนโดนโดนจริงๆมันจะมีท่าทางด้วยนะครับในการเล่นเนาะเรากดเอ่อตัวปุ่มท่าทางนะครับบางอันมันจะมีแบบลูกอ่าลูกศรขึ้นอะไรแบบนี้นะครับจะเป็นท่าหนึ่งลูกศรลงก็จะเป็นท่าหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ <coughs> แต่ว่าระวังจังหวะในการเล่นดีๆนะ อันนี้กดแล้ว หนึ่ง สองโอ้โหไม่ได้อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยขอซ้ำหน่อยละกันขอ ซ้ำหน่อยละกันขอซ้ำหน่อยละกันซ้ำ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ซ้ำไปคือทุกการโจมตีนะครับเนี่ยเรากดค้างนะครับมันจะมีบอกนะว่าท่านี้คืออะไรท่านี้คือการกดนะอะไรแบบนี้นะครับนะ one two three นะครับอันนี้ก็คือชนะไปแบบง่ายๆเลยนะก็คือเราทำการต่อสู้แล้วนะครับตัวพลังของเขาแบบเขาเรียกอะไรนะเริ่มน้อยลงนะครับเราก็สามารถชนะได้แบบนี้เลย <coughs> ไปคู่หนึ่งนะครับผมก็คือจอห์นซีนานั่นเองนะครับนี่จะเป็นฉากเปิดตัวที่บอกเลยว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับตอนนี้เราสามารถทำการกดข้ามข้ามได้นะครับกดอ่าด้านขวาล่างค้างนะครับนี่มาแล้ว จอห์นซีนา โอ้โหมาถึงก็โดนเลยว่ะ โดนกันแบบนี้เลยเหรอ มามามาโอ้โหโดนว่ะ โดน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  โดนโดนโดนซ้ำไปก่อนซ้ำไปก่อนเราเอาให้น่วมก่อนเอาให้น่วมก่อนท่านผู้ชมเอาให้น่วมก่อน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 นี่ครับซ้ำไปซ้ำซ้ำไปซ้ำไป นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่ มา นี่ ซ้ำไป ตกเวทีไปแล้วนะครับยืนดูยืนดูมาขึ้นมา ขึ้นมารอซ้ำนะครับกรรมการนับสิ เฮ้ยใจเย็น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 อ่ะนับสิ one อ้าว two อ้าว three อ่ะขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาสิ ขึ้นมายกเพศ three ลีลาด้วยนะ เราจะชนะแบบนี้เลยเหรอโอเค โอ้โห โดนไปเต็มๆเลยท่านผู้ชม นี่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  ขึ้นมาช้าขึ้นมาช้า ขึ้นมาช้าใช่ไหม เอาไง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  นี่ครับกดเลยแล้วกัน one two เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้จิตใจยังแน่วแน่นะครับจิตใจยังแน่วแน่เหรอ แน่วแน่ <laughs> ถ้ามันเยอะนะต้องแบบลองเล่นดูนะครับจริงๆมันมี tutorial tutorial ในการสอนการเล่นช่วงแรกด้วยนะครับ มาโดนไปเต็มๆเลยนะครับ โอเคมาซ้ำหน่อยไหมล่ะซ้ำหน่อยไหมล่ะ ซ้ำหน่อยไหมล่ะซ้ำหน่อย ซ้ำหน่อย แล้วก็ซ้ำแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ซ้ำหน่อยซ้ำซ้ำหน่อย นี่โอ้ยโดนยัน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  เอ้ย ยังไงไหวหรือเปล่านายอะ ไหวหรือเปล่า one two เฮ้ยนิดเดียวครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าเออมันใช้ท่าไม้ตายยังไงนะ มันมีหลอดพลังด้วยนะครับ ฟึบฟึบโอ้ยโดนโดนโดนแล้ว นี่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 เก่งเหรอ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 ยังไง ยังไงนายยังไงยังไงยังไง ซ้ำหน่อย มา ต้องได้แล้วแหละ one two three นะครับผมก็ ก็ดูกันสองแมตช์แล้วนะครับผมนี่ถือว่าเป็นบรรยากาศที่แบบดูดีมากๆเลยนะครับนะนี่จังหวะชนะอะไรประมาณนี้นะจอห์นซีนานะครับนะก็ชนะเป็นที่เรียบร้อย เราสามารถ rematch ได้นะ หรือว่าเราไปเล่นโหมดอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ในเกมนี้นะครับมันจะมีหลายโหมดด้วยกันเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวโหมดแรกนะครับที่เราเข้าไป play นะครับใน play นี้นะครับก็จะมีหนึ่ง on หนึ่ง หนึ่ง on หนึ่งนะครับแบบที่เราสามารถใช้อาวุธได้ในโหมดที่สอง แล้วก็มี tag team นะครับก็คือ tag team กับเพื่อนนะครับสองคน แล้วก็มีโหมดที่เป็นในส่วนของ tag team ที่สามารถใช้อาวุธได้นะแล้วก็จะเล่นนะครับมันก็จะเป็น tag team แบบนี้เนาะเราก็สามารถทำการเลือกตัวละครได้ อันนี้ก็เป็น play หนึ่งของเราเนาะอยากจะเล่นใครอะไรยังไงนะครับคือในเกมเนี้ยมีทั้ง SmackDown ทั้ง Raw นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะเออเนี่ยตัวละครก็จะมี status พลังโดยรวมของตัวละครอยู่ด้านขวาล่างของชื่อนะเนี่ยเลือกได้นะคู่ต่อสู้จะเอาแบบโหดเลยหรือว่าจะเอาแบบพอดีพอสู้ได้ก็สามารถปรับแต่งได้ แล้วนอกจากนี้นะครับตัวเกมยังมีตัว multiplayer ด้วยนะครับก็คือตัวนี้อันที่สองเนาะ multiplayer ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นโหมดออนไลน์ที่ผู้เล่นสามารถเล่นออนไลน์กับผู้เล่นอื่นได้ จะมีแบบ Public Mode หรือ Public Match นะครับตรงนี้ก็คือจอยเข้าไปเจอผู้เล่นอื่นตรงๆเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับก็คือเราต้องทำการส่ง invite ให้เพื่อนก่อนเราจะเล่นโหมดไหนนะครับแล้วก็เอ่อทำการเชิญเพื่อนมาเราต้องสร้างห้องนะครับแล้วก็อีกคนนึงก็ให้จอยนะครับมันจะมีโค้ดของห้องอยู่อะไรแบบนี้นะครับผมนะทีนี้นะครับเดี๋ยวลองเล่นออนไลน์แบบเราไม่ไปยุ่งกับผู้เล่นกับเพื่อนเพราะว่าเราไม่มีเพื่อนนะครับ <laughs> เราเราเล่น Quick Join ออนไลน์แล้วกันนะครับหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวลองให้ระบบหาดูว่ามีแมทที่จะจับคู่ห้องกับเราได้ป่ะ fail เหรอนี่ครับอันนี้ก็รอนะมันจะมีนับถอยหลังนะครับคือระบบจะทำการจับคู่ให้นะครับว่ามีใครออนไลน์อยู่นะตอนนี้บ้างนะครับมาแล้วนะโอ้โหมาอันนี้คือออนไลน์กับผู้เล่นอื่นมาจัดไป confirm แล้วมาเจอกันหน่อยนะครับมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเปิดตัวผมขอข้ามเลยแล้วกันนะครับเขาเล่นจอห์นซีน่านะเรามาดูใช่ว่าจอห์นซีน่าว่าไม่ใช่นี่นี่ครับนี่มันจะหน่วงประมาณนึงนะพอเล่นออนไลน์นะครับโดนไปโดนไปเด้โดนไปเด้สาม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 เด้นี่นะนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอ้ยแบ่งพลังนี่นี่มาขึ้นมากดเลยรีบ one two three ผมจะบอกว่าเอ่อสำหรับผู้เล่นที่เล่นออนไลน์อะไรแบบนี้ไอจังหวะโดนกดนะครับมันจะมีให้กด perfect แล้วมันกดยากประมาณนึงนะถ้าเล่นกับคนจริงๆถ้ายังกด perfect ไม่เป็นนะครับโอกาสชนะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่าผมก็กดไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน perfect ตอนชนะอะไรประมาณนี้นะเอาเป็นว่าก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ